สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องคำคล้องจองนะคะ วันนี้ไม่ต้องเปิดหนังสือ เพราะว่าคุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะให้ดูคำคล้องจองคืออะไรนะคะคำคล้องจองคือคำที่สัมผัสกันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่ามี สี นี้ หวี คำคล้องจองนะคะจะใช้ในการแต่งบทร้อยกรองนะคะ หรือว่าคำขวัญเพื่อให้เกิดความไพเราะนะคะ น่าฟังด้วยน้ำเสียงที่สัมผัสกัน และช่วยให้ง่ายต่อการจดจำนะคะ มากกว่าข้อความธรรมดาที่ไม่มีการสัมผัสหรือการคล้องจองกันเลยนะคะ คุณครูขอสอนในเรื่องที่จะออกสอบก่อนเลยนะคะอ่ะพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำคล้องจองคืออะไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ตัวสะกดต้องอยู่ในสระ และมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีทั้งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์และคำคล้องจองสองพยางค์ เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ ปู หนู หมู ดู หู กิน ดิน บิน หิน ถิ่น เที่ยว เกี่ยว เบี้ยว เขี้ยว เลี้ยว จบ กบ พบ รบ อบ ขาด วาด ถาด พาด ราด เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะ เช่น นกน้อย ลอยล่อง ช้างใหญ่ ในป่า ไร้ทุกข์ สุขใจ พืชผัก ฟักทอง ของสวน ชวนกิน กำลังสนุกเลย เวลาก็หมดเสียแล้ว ไว้คราวหน้าเรามาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะไม่มีการบ้านให้นักเรียนทบทวนนะคะว่ามีงานไหนที่ยังไม่ได้ส่งไหมนะคะเพราะว่าเป็นคะแนนเก็บและที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะก่อนส่งเสมออ่ะสำหรับวันนี้หมดชั่วโมงแล้วนะคะแล้วเจอกับคุณครูตั๊กในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ